สวัสดีค่ะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสวยมาให้ชมกันในช่องทาง YouTube ค่ะ เลือกชมเลือกช็อปได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะมีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีอีกเช่นกันค่ะ มารับชมกันค่ะ ว่าผ้าไหมผืนสวยวันนี้ทั้งห้าผืนมีผืนไหนที่ชอบ ก็ให้วิธีนะคะ บอกวิธีการสั่งซื้อโทรสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้ที่ด้านล่าง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ แต่ถ้าเก่งโซเชียลนะคะ ถ้าเก่งโซเชียลก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาในช่องทาง ไลน์นะคะ แล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วย น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ น้องหญิงซิลของเรานี่เอง ในชื่อเดียวกันกับช่องเลยค่ะ มาชมกันค่ะ ผืนไหนชอบ ผืนไหนชอบใจนะคะ ก็ช็อปกันไปใช้ให้สวยๆทันนะคะ ทัน เอ๊ะ ทันไหม ทัน ทันกฐินเนาะค่ะ ก็หญิงจะส่งได้อย่างรวดเร็วมาก ถ้าสั่งซื้อกันมาวันนี้นะคะ ก็จะซื้อภายในวันนั้นๆเลย ตัดยอดส่งที่บ่ายสามโมงนะคะ ถ้าจะเลือกผ้าเพิ่มนะคะ สามารถย้อนกลับไปได้ดูที่อัลบั้มผ้าไหมพร้อมส่งมีผ้าไหมเยอะมากๆให้เลือกรับชมกันค่ะ มาดูกันค่ะ ห้าผืนสวยผืนนี้มีอะไรที่งดงามถูกใจกันบ้างจ้า ผืนที่หนึ่งนะคะ มากับความขรึมนะคะ มากับความขรึมแล้วก็โก้มากๆ เป็นสีโทนดำนะคะ ผืนนี้นำเสนอกับดำทองนะคะ สามารถถ้าไปงานอย่างต่างจังหวัดเนี่ย ก็สามารถใส่ไปงานสีดำได้นะคะ เพราะว่าเราก็เลือกใส่เสื้อสีขาวเอา ก็ถ้าเป็นงานสวดงานอะไรที่ไม่ได้เป็นทางการมากก็ไม่มีปัญหาค่ะ ท้องผ้าผืนนี้เป็นสีดำสนิทนะคะ ตัวงานมัดหมี่เป็นสีทอง เป็นลายเชิงนะคะ เป็นลายเชิงครึ่งเดียว อ่าลายตรงนี้ก็อยู่ประมาณระดับหัวเข่านะคะ ลายตรงตั้งแต่ต้นส่วนลงไปเนี่ยอยู่ประมาณเข่า อ่า ด้านบนเป็นสีเรียบนะคะ เป็นสีเรียบ ใส่มาก็ดู วัยรุ่นทีเดียว หรือว่าสีแบบนี้ใส่งานแล้วใช้งานแล้วมันโก้ดี สามารถใส่เสื้อสีสดๆ ไม่ว่าจะเป็นแดงสด สีขาวงาช้าง สีเทาตะกั่ว สีเหลืองทองเนี่ยก็จะเด่นมากๆ ผืนนี้เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ เนื้องานดีสีสวยงานทอแน่นๆเลยนะคะ งานทอสามตะกอทอมือมี หยิบจับเนื้อผ้ารูดให้ดูเสียงมันแบบปึกๆนะคะ เสียงปึกๆ พี่ๆถ้าชื่นชอบถูกใจมีหนึ่งผืนเท่านั้นนะคะ ไม่ซ้ำกันมีผืนเดียว ใครเห็นก่อนนะคะทักก่อนได้ผืนนี้ไปค่ะ ราคา สองพันสี่ร้อย พร้อมบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีด้วยนะคะหญิงเลื่อนให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ ในส่วนของลวดลายก็มีความสม่ำเสมอนะคะ มีความสม่ำเสมอต่อเนื่องกันตลอดผืน อันนี้คือหญิงคัดให้แล้ว ไม่มีตำหนิลวดลายไม่ผิดนะคะ ก็ข้อดีของการซื้อจากช่องของหญิงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องนี้นี่เอง เพราะว่าเราเป็นร้านเก่าแก่นะคะ เราอยู่คู่เมืองสุรินทร์มานาน เฉพาะในส่วนของร้านผ้าไหมเราก็อยู่มา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ในส่วนของเส้นไหมอุปกรณ์ทอผ้าต่างๆ เราก็อยู่ในคลุกคลีนะคะ คลุกคลีตั้งแต่รุ่นปู่แล้วนะคะ ลงมาสู่รุ่นพ่อ ลงมาสู่รุ่นหญิงเป็นรุ่นที่สาม เพราะฉะนั้นในเรื่องคุณภาพของผ้าไหม ในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหญิงมีครบ ท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะ ดูผ้าที่นอกเหนือจาก YouTube ก็สามารถแจ้งได้ อยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับเส้นไหมการทอผ้าต่างๆ ก็สอบถามมาได้อีกเช่นกันนะคะอ่ะ เรากันไปเกริ่นๆนะคะ เล่าให้ฟังบ่อยก็เดี๋ยวจะเบื่อกันก็สามารถแทรกๆนะคะ ก็แทรกๆเล็กๆไปได้ปรับรายใน ระหว่าง แต่ละ อี พี เพราะว่าก็อยากจะให้พี่ๆได้ชมอรรถรสของการชมผ้าไหมของการเลือกผ้าไหมได้อย่างเต็มๆเลยนะคะ ดูกันอย่างช้าๆชัดๆ อันนี้ด้านที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ก็ยืนยันนะคะ ยืนยันว่าหญิงได้คัดสรรเฉพาะคุณภาพเยี่ยมเท่านั้น มาให้ชมกันในช่องทาง YouTube อันนี้เพื่อความสบายใจ เพื่อความที่จะเอ๊ะกังวลนะคะ หลายๆท่านยังไม่เคยสั่งซื้อผ้าออนไลน์ มาเป็นลูกค้าหญิงที่เจ้าแรกหญิงก็ประทับใจมากๆค่ะ เมื่อวานมีลูกค้าจากกำแพงเพชรโทรมาว่าคุณแม่ยังไม่เคยซื้อผ้าไหมเลย อยากจะได้ผ้าไหมสวยๆสักผืนแล้วก็ซื้อออนไลน์ไม่เป็น อยากจะฝากให้หญิงดูให้ อันนี้ก็เป็นความแบบ ตื้นตันใจนะคะ เป็นความประทับใจที่คุณแม่ๆนะคะไว้ใจ ก็ท่านไหนที่เราเพิ่งเคยพบกันนะคะ ก็สามารถไปเช็คเครดิตได้ใน Google นะคะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมนะคะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์ไปเช็คเครดิตกันได้ว่าหน้าตาแบบนี้มีตัวตนจริงไหม มีร้านแน่นอนไหมนะคะ หรือคอมเมนต์เข้ามาหญิงจะส่งแผนที่ร้านไปให้เลยนะคะ คอมเมนต์ที่ด้านล่างพิมพ์เข้ามาค่ะ อยากจะได้แผนที่ร้านเพื่อที่จะมาชมผ้าไหมที่หน้าร้านเลย อันนี้ก็คือเดินทางมาง่ายมากๆ เพราะว่าหญิงอยู่ใจกลางเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยู่ตัวอำเภอเมืองเลย อยู่หน้าสถานีขนส่งบขส โอ้โห ง่ายขนาดนี้นะคะ วันก่อนเนี่ยสัปดาห์ที่แล้ว ลูกค้ามาเซอร์ไพรส์นะคะ เลือกผ้าเสร็จเพิ่งมาบอกหญิงทีหลัง หญิงก็สอบถามไปมาว่าคุณแม่มาจากไหนคะทำไมแบบ ช่วงนี้เป็นช่วง เทศกาลงาช้างนะคะ เป็นเดือนพฤศจิกายนก็จะมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด แล้วก็มีคนต่างจังหวัดมาทำบุญทอดกฐินกันเยอะ ก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกัน ก่อนกลับถามคุณแม่ว่าคุณแม่มาจากไหนคะทำไมดูไม่ใช่คนพื้นที่เนาะคุณแม่บอกว่าก็ตามหนูมาจาก YouTube คุณแม่อยู่อยุธยา โอ้โหหญิงก็เพิ่งวาร์ปในนาทีสุดท้ายที่ก่อนจากกันนะคะ ก็เป็นความประทับใจที่ลูกค้ามาเยี่ยมเยียนถึงหน้าร้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะมาเลือกชมผ้าที่หน้าร้านก็ยินดีบริการและรอพบกันค่ะอ่ะผืนที่หนึ่งใครชอบใจรีบสั่งจองดำสนิทแบบนี้ย้อมยากนะคะยามดำสนิทแบบนี้ย้อมยาก เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นดำไม่สนิทดำของผ้าไหมบางทีมันเหลือบออกไปทางเขียวๆหรือว่าเหลือบออกไปทางแดงๆประมาณนั้นอันนี้ดำสนิทคมชัดเป๊ะๆกับเหลืองทองโอ้โห วัยรุ่นเก๋ไก๋นะคะ สวยงามมากๆชื่นชอบถูกใจหมายเลขหนึ่ง พื้นที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เป็นดำทองก็มาต่อกันกับดำสีดำเงินอีกหนึ่งผืน โอ้ผืนนี้เนื้อดีมาก ชนะเลิศ เงินแน่นนะคะ อันนี้เหมาะกับ หลายๆท่านที่ชอบไปวัดทำบุญนะคะ ก็เป็นสีสุภาพในโทนดำขาวเนาะ เราจะใส่เสื้อขาวหรือจะใส่เสื้อเทาก็ได้ เฮ้ย คือสวยมาก แล้วก็เนื้อแบบผืนนี้เนื้อชนะเลิศ เนื้อชนะเลิศ คือปึ๊ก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 นะคะ สามารถแบบตีผ้าไม่อยากตีเลย <laughs> บางทีเขาก็แบบว่ากระทบผ้าฟาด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 ให้ดูเนาะ ในไลฟ์ส่งไลฟ์สดต่างๆ ดูไปก็ขำๆนิดนึงว่าต้องขนาดนั้นเลยเลย นะคะ นี่เนื้อผ้ารีดกริบกริบนะคะ รีด อ่า รูดผ้าให้ดู พื้นนี้ก็ อ่า เป็นอะไรที่ลายสวย ลายสวย นะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นดำนะคะ ด้านล่างดำผืนนี้จะ อ่า ดำออกไปทางประกายน้ำเงินน้ำเงินกรมท่านิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเฉดของความดำสนิทนะคะ อย่างที่หญิงบอกในผืนแรกก็คือดำบางผืนจะออกแดง ดำบางผืนจะออกเขียว ดำผืนนี้จะออก อ่า ไปทางน้ำเงิน เพราะฉะนั้นสุภาพใส่ไปงานขาวดำได้นะคะ สุภาพงามมากๆ ด้านบนนะคะ เรียกว่าลายทางด่วนก็คือเป็นสีล้วนขึ้นมาประมาณครึ่งผืนนะคะ ด้านล่างครึ่งหนึ่งลงมาเป็นสีเงินนะคะ รหัสหมายเลขผ้านะคะ อี พี เจ็ดสิบเก้า หมายเลขสอง อี พี เจ็ดสิบเก้า หมายเลขสอง ชื่นชอบถูกใจแจ้งรับได้มีผืนเดียวนะคะ มีเพียงผืนเดียวเนื้อผ้าดี สีสวย ลายสวยนะคะ ผืนนี้เป็นงานไหมบ้านนะคะ จะมีปุ่มปมในเนื้อผ้าให้พี่ๆดูใกล้ๆมันจะมีนิดนึงนะคะ ปุ่มปมไม่ใช่ตำหนิค่ะ ปุ่มปมเกิดจาก อ่า เป็น เป็น texture นะคะ เป็นเส้นใยที่ อ่า เป็นไหมบ้านสาวมือเนาะมันก็จะมีเส้นใยของความฟูๆนิดนึงแบบนี้ดีเพราะว่ารีดง่ายนะคะรีดง่ายแล้วก็ ไม่ค่อยยับนะคะท่านใดท้วมเนี่ยก็แนะนำเป็นงานไหมบ้านเนาะเพราะจะนุ่งแล้วจะไม่แนบเนื้อนะคะผืนนี้คิดว่า ถ้าท่านใดตามหา ผ้าซิ่นไหมที่คิดว่าใส่ให้คุ้มที่สุดก็เป็นดำขาวนี้แหละค่ะเพราะว่านอกจากจะไปงานมงคลได้นะคะเราก็สามารถใส่กับเสื้อสีเสื้อคู่คู่เสื้อสีสดๆนะคะคู่เสื้อสีสดๆจะเหลืองจะเทาจะขาวนะคะหรือว่าจะเป็นแดงเป็นอะไรที่แป๊ดๆไปเลยสีสะท้อนแสงต่างๆได้หมดเลยเพราะว่าสุภาพดีนะคะแจ้งรับได้อย่าลืมนะคะอย่าลืมที่สำคัญมากๆก็คือบอกหมายเลข อี พี ให้หญิงด้วย อี พี ก็คือเป็นหมายเลขที่โชว์ด้านบนนะคะ อี พี นี้เป็นลำดับ อี พี อันลำดับคลิป อี พี แปลว่าอะไรเป็นลำดับของคลิปอันดับที่เจ็ดสิบเก้าจดเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ชอบใจผืนไหนดูมาหลายๆผืน สี่ห้า ผืนไว้ก่อนกันเหนียวเพราะว่าแต่ละผืนเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีหนึ่งเท่านั้นถ้าบังเอิญนะคะบังเอิญว่าเราพบกันช้ามันอาจจะมีเจ้าของไปก่อนพี่ๆก็เลือกเลือกเอาไว้สัก สี่ห้า ผืนแล้วจดใส่กระดาษสมมุติว่าลำดับที่หนึ่งที่ชอบที่สุดอยู่บนสุด อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าถ้าเป็นผืนนี้เนาะ อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าผืนที่สองสีดำขาวนะคะแบบเนี้ยโอเคลำดับที่สองอาจจะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ดผืนที่สามสีแดงนะคะ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดเอ้ยไม่ใช่เออ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดได้อยู่นะคะ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดโทนสีแดงมะขามลายเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยต้องบอกทั้งหมายเลข อี พี และหมายเลขผืนผ้าพร้อมกับราคาแบบนั้นจะถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆรับรองผ้าที่ส่งไปตรงปกค่ะ มาต่อค่ะผืนที่สามว้ายคัดมาให้คัดมาให้พี่ๆหลายๆท่านโทรมากริ้งกลางว่าหญิงขอลายเล็กๆบ้างเฮ้ยหญิงก็คัดแบบสวยๆแบบว่าสไตล์สุรินทร์แท้ๆสีแดงก่ำๆนะคะสีจริงหญิงว่ามันอาจจะแบบเข้มข้นกว่า แสงนิดนึงเพราะว่าหญิงอยู่ในแสงธรรมชาติเลยคือพยายามให้สีมันใกล้เคียงจริงสุดนะคะแต่ความจ้าของแสงมันอาจจะทำลงที่ผ้าทำให้ผ้าดูดูแบบซีดๆไปนิดนึงนะคะสีจริงเนี่ยแบบอิ่มมากสีจริงอิ่มมากเนื้องานแน่นมากถ้าอยากได้ลายสวยๆลายชัดๆลูกลามถ่วมเนี่ยผืนนี้ใส่ดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นลายเล็กๆนะคะเอาเป็นลายเล็กๆดูสิมีความยากมีความละเอียดนะคะฟ้าขาวแดงเหลืองล้อมรอบด้วยเขียวแล้วก็มีลายพญานาคนะคะเป็นลายตะขอตัว เอส ล้อมกรอบไปอีกชั้นหนึ่งรีพีทนะคะงานมันซ้ำๆซ้ำๆกันไปเรื่อยๆตลอดทั้งผืน สวยมาก คือแบบว่าย้ำกันอีกครั้งว่าผืนนี้สวยมาก ถ้าอยากจะได้ผ้าลายเล็กลายแน่นๆ และคงความเป็นเอกลักษณ์ของสีสุรินทร์สักผืนนะคะ ไปที่ไหนใครรู้ว่าผ้าไหมแท้จากทอมือจากจังหวัดสุรินทร์แน่นอน ผืนที่สามหญิงแนะนำขอเชียร์นะคะ ดูกันให้ชัดๆอีกครั้ง ดูใกล้อาจจะดูใหญ่นะคะ แต่ทาบกับตัว แจ๋ว แจ๋ว ผืนนี้แจ๋วมากนะคะ งานทอสามตะกอทอมือ หญิงอาบน้ำยาให้ทุกๆชิ้นนะคะ ซื้อผ้าจากหญิงมีข้อดีอะไรบ้างรู้ไหมคะ ข้อดีข้อที่หนึ่ง ได้รับผ้าที่ผ่านการคัดสรรมาแล้ว เพราะว่าหญิงเนี่ยอยู่ใน ไม่ได้จะบอกว่าอยู่ในวงการ <laughs> ก็ใช่ จะบอกว่าอยู่ในวงการก็ใช่ หญิงอยู่ในแหล่งทอผ้าที่ใหญ่มากๆ ประกอบกับหญิงเป็นร้านนะคะ หญิงเป็นร้านที่จำหน่ายเส้นไหม เพื่อที่จะให้คนทอทั่วทั้งจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล ร้อยเอ็ด ขอนแก่น นครราชสีมา ส่งไหมไปทั่วๆ เพราะฉะนั้นเวลาเขาทอเสร็จ คนที่ได้รับการเลือกเป็นคนแรกคือใครคะ หญิงเองนะคะ หญิงก็คัดสรรอะไรที่หญิงว่าชอบว่าเด็ดนะคะ สีผืนนี้แจ่ม สีผืนนี้สวย ลายผืนนี้แบบอิ่ม อะไรแบบนี้คือทุกอย่างเนี่ยหญิงคัดสรรมาให้ เพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้ว่าซื้อผ้ากับหญิงนอกจากความสวยงามจากสายตาที่คุณเห็นแล้ว เนื้อผ้ามันยังเป็นเนื้อผ้าที่สุดยอดมากๆ มาดูกันช้าๆชัดๆอีกครั้งกับผืนที่สามค่ะ อ่า อันนี้คือตอนบนสุดนะคะ แดงอิ่มๆ แดงจัดๆนะคะ เป็นสีแดงครั่งนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ลวดลายคมชัด โอ้ ประดิษฐ์ ประดุจนะคะ ประดุจเพชรน้ำงาม อลาม เป็นเหมือนมรกตเขียวๆ เห็นชัดๆ ลายเชิง โอ้ย ผืนนี้ขาย สองพันสี่ร้อย ถูกไปไหมเนาะ <laughs> เหมือนจะประมาณนั้น เหมือนจะประมาณนั้น เพราะว่างานแบบว่าคัดเกรดพรีเมียมสุดๆนะคะ เชิงก็สวย ลายก็เป๊ะ ลายชัด ลายเป๊ะ ดูเชิงนะคะ ที่บอกว่าลายเชิงชัดๆ สวยๆ เป๊ะๆ นี่ ดูเส้นตรงต่างๆ ดูองค์ประกอบความอิ่มของสี การกินสีต่างๆ โอ้ย ชนะเลิศค่ะ แดงสดที่ด้านล่างสีเดียวกันกับที่ด้านบนนะคะ บนและล่างสีเดียวกัน ท้องผ้าขึ้นมาตรงนี้เป็นเม็ดมะขามเข้มนะคะ ลวดลายมัดหมี่ชนะเลิศค่ะ ตรงชัดเป๊ะนะคะ โอ้โห โอ้โห ดูเห็นสวยด้วยภาพ สวยด้วยภาพไม่ได้เมคเลย สีก็ไม่ได้แต่งเลย เรียวๆกันแบบนี้นะคะ ชื่นชอบถูกใจผืนนี้ลำดับที่สาม สองพันสี่ร้อย มีหนึ่งผืนเท่านั้น อย่าตัดสินใจช้าค่ะ ผืนที่สี่นี่ก็ตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะคะ หลังจากทำ YouTube มาบ่อยนะคะ ก็มีลูกค้า request มาว่าอยากได้อันนี้อันนั้นอันนู้นนะคะ บางผืนเนี่ยเอ่อคือพอทักทักแชทมาแล้ว ทักไลน์มาแล้วก็แบบผ้าผืนนั้นได้ขายไปแล้ว ก็มันไม่มีซ้ำอะเนาะหญิงก็เลยต้องอาตามคำเรียกร้องหามาให้อีกนะคะ หามาให้เพิ่ม พี่ๆคะผืนนี้นะคะ หลายเทคนิคผสมผสานในในกันในผืนเดียวโอ้เลยเริ่มพันกันนะคะมีความตื่นเต้น มีความตื่นเต้น ผ้าสวย ลายริ้วทางขวางนะคะ เขาเรียกว่าทางเส้นยืน ทางเส้นยืนจะเป็นเครือริ้วเรียกว่าลายสมอ หรือลายสมอ เวลาเขียนกันก็คือลายสมอนะคะ สีดั้งเดิมจะเป็นสีล้วนเลย เป็นลายตารางเล็กๆแบบนี้ ตารางเล็กๆไม่มีลายมัดหมี่นะคะ สีออกไปทางเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวแก่นขนุน เขียวเขียวเหลืองๆ อันนี้ก็คือเราเอาเทคนิคของงานทอโบราณมาผสมผสานไปไงไปในผ้างามผืนนี้นะคะ นอกจากเส้นยืนลายริ้วแล้ว ตัวเซลทอเส้นพุ่งนะคะ ตัวทอเส้นพุ่งเห็นไหมมันจะเป็นสองสีทางลงนะคะ ระหว่างฟ้ากับแดงเม็ดมะขาม ระหว่างฟ้ากับแดงเม็ดมะขามขั้นๆกันไปนะคะ ในตัวเนื้องานของผ้าถุงจะมีงานมัดหมี่ผสมสอดแทรกเท่าไหร่แล้วคะ เป็นลำดับที่สามเนาะ เส้นยืนริ้วหนึ่ง เส้นพุ่งสองสีสลับกันแบบนี้สองนะคะ งานมัดหมี่สวยๆเป็นลำดับที่สาม และลำดับที่สี่ของความเก๋ไก๋ยูเรกากิ๊บเก๋เลยนะคะ ผืนนี้ริมเจือยเป็นลำดับที่สี่ค่ะ สวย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 คุ้มผืนที่สี่ท่านใดรับไปนะคะ มีเพียงผืนเดียวอย่าคิดนาน ผืนนี้แบบผ้าลักษณะนี้เฮ้ยมาทีไรแบบขายเร็วมาก คือรัวๆนะคะ ผืนนี้ลำดับที่สี่ สองพันสี่ร้อย ให้ราคาเดียวกันกับก่อนหน้านี้เลย ผืนนี้ภาพรวมของเขาคือจะอธิบายสีว่ามันพูดยาก ยากมากเลย ไม่รู้จะบอกว่ามันเป็นสีอะไร ในกล้องนะออกเป็นฟ้านะคะ ฟ้าเหมือนฟ้าน้ำทะเลเข้มๆ แต่พอดูใกล้ๆมันจะมีประกายของความน้ำเงินผสมกับแดง อ่า สวยไปอีก อันนี้คือคนเมืองชอบ คนเมืองคือใคร คนเมืองอ่ะ ใน ในความหมายของหญิงก็คือเหมือนคนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาไม่ชอบ ไม่กล้าใส่สีฉูดฉาดแบบสุรินทร์แท้ดั้งเดิมนะ สีมันจะแบบแดงชัด เขียวชัด สีแจ่มๆเว่อร์ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนที่เพิ่งหัดนุ่งผ้าไหมไม่กล้าใส่ เริ่มต้นจากผืนนี้ค่ะ มาเริ่มต้นท่านใดไม่อยากไม่กล้าใส่แจ่มๆ มาเริ่มกันที่ผืนนี้ค่ะ สวยงามลายมัดหมี่เต็มผืนเลย ลวดลายแน่นๆค่ะ ลำดับที่สี่มีเพียงผืนเดียวอีกแล้วนะคะ มีเพียงผืนเดียว ชื่นชอบถูกใจให้แจ้งรับได้ แจ้งหญิงด้วยว่า อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าผ้าลำดับที่เท่าไหร่แล้วเนาะสี่นะคะผ้าลำดับที่สี่ออกโทนฟ้าน้ำทะเล นะคะ ฟ้าน้ำทะเลก็ไม่ฟ้าอย่างเดียว มันเป็นฟ้าฟ้าแดงแดง สวยและเก๋มากๆนะคะ ในส่วนของเชิง เชิงก็สวยอีกแล้ว เป็นลายสร้อยดอกไม้นะคะ เป็นงานเหมือนร้อยดอกไม้อ่าเหมือนงานร้อยดอกไม้สวยแบบนี้เลย เนื้องานดีเรียบเนียนนะคะ เรียบเนียนไม่มีปุ่มปมและริมผ้านะคะ ใส่ไปอีกเป็นของแถมนะคะ ถ้าอยากจะนุ่งโชว์ก็สามารถนุ่งโชว์ริมแบบนี้ได้ เรียกว่าเจจัวนะคะ เป็นงานริมแบบโบราณที่เอามาสอดแทรกในงานสมัยใหม่ ทำให้ผ้ามันดูมิติที่แปลกตา ถ้าเรานุ่งเราไม่โชว์ แล้วเราเอาไปตัดเย็บแล้วเราเกิดจะเสียดายตรงนี้ เราสามารถตัดแบ่งนะคะ ตัดออกมาสักประมาณ สิบห้า เซน ตัดออกมาสักประมาณ สิบห้า เซน ให้เหลือตะเข็บพอที่จะเย็บได้ เพื่อจะเอามาแต่งตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อสีแดงสมมุติว่านี่ถ้าไม่เห็นฟ้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรามองไม่เห็นฟ้า สมมุติไม่ได้มองเห็น <laughs> โอเค ถ้าสมมุติว่าเป็นแดงเหลืองแบบนี้ เราเอามาแต่งตัวเสื้อสีเหลืองก็สวย ตัวเสื้อสีแดงก็สวย แต่ไม่ค่อยอยากให้แต่งตัวเสื้อสีขาวเลย เพราะว่าประเด็นของเวลาซักนะคะ สีขาว เสื้อสีขาว แต่เอาสีอื่นมาประกอบกันเนี่ย ต้องรีบซักรีบขึ้นรีบตากนะคะ อย่าแช่เอาไว้ เพราะว่าสีอื่นอาจจะไปตกใส่เสื้อนะ มันก็เสียดายไปอีกเนาะ พื้นนี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบใจแจ้งหญิงได้ รีบแจ้งไวๆนะคะ ผืนที่หนึ่ง ให้ดูลายเต็มตลอดผืนค่ะ สวยงามบอกที่คุยสมกับที่คุยเอาไว้ เป๊ะเวอร์ นุ่มๆ พลิ้วๆ งานผ้าไหมแท้ทอมือค่ะ ที่บอกเมื่อกี้นะคะ ที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือถ้าใครยังไม่ชอบฟ้ามาดูผืนถัดไปคือผืนนี้นั่นเองค่ะ สีเขาจะโทนออกโทนเหลือบม่วงนะคะ เป็นน้ำเงินเหลือบม่วงอ่ะเทียบระหว่างฟ้ากับม่วง ชัดๆกันไปแบบนี้ ผืนนี้พอเทียบกันแล้วจะรู้เขาเป็นฟ้าน้ำทะเลแบบมัวๆนิดนึง ฟ้าน้ำทะเลเทาๆ ผืนนี้เป็นน้ำเงินเหลือบม่วง เหลือบแดง อู้ลายจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็หลายเทคนิคอีกแล้วนะคะ หลายเทคนิคอีกแล้ว เส้นยืนเมื่อสักครู่เป็นยืนริ้วนะคะ เส้นยืนอันนี้ก็เป็นริ้วเหมือนกัน พี่ๆดูใกล้ๆค่ะ เส้นยืนริ้วก็คือพี่ๆดูเส้นทางขวางค่ะ มันจะมีหลากหลายสีทั้งแดงนะคะ แดงน้ำเงินเขียว มันจะมีเขียวสอดแทรกมาอีกหนึ่งสีนะคะ และก็จะมีขีดขาวเล็กๆนะคะ อันนี้เกิดจากการมัดหมี่ ขาวที่เป็นจุดๆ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 นะคะ เป็นเหมือนเส้นประต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เป็นเทคนิคของเส้นยืนอันปรมนะคะ เป็นลายโบราณที่อยู่คู่กับผ้าสุรินทร์นะคะ เขมรสุรินทร์ถิ่นไทยเนี่ย เขมรของเราเนี่ยจะมีผ้าลายโบราณลายหนึ่งชื่อลายอันปรมนะคะ อันปรม ก็ผ้าผืนนี้ก็ได้ถูกนำเอาเทคนิคของลายอันปรมเป็นการมัดขาวนะคะ มัดขาวไปเรื่อยๆ พอมัดขาวตัวเส้นยืนกับเส้นตั้งตัดกันมันจะเป็นขาวที่เป็นเครื่องหมายบวก เออ สวยไปอีก ใครยังไม่มีอันปรมและอยากจะได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือโทรมาทักไลน์มาได้นะคะ หญิงมีอันปรมเยอะมาก อันปรมของหญิงเป็นอันปรมโบราณ มีเป็นกว่าร้อยผืนเลยนะคะ ถ้าอยากจะได้แบบลักษณะนั้นก็ให้แชทมาเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอามายกในคลิป เพราะว่าในคลิปมันอาจจะแบบ อยากจะให้เห็นของลวดลายนะคะ อยากจะเห็นเห็นลวดลายของความสดใสของการมัดหมี่ก็เลยไม่ได้เอาผ้าตระกูลโบราณเหล่านั้นมายกให้ดูนะคะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเราจะหยิบนะคะ ไม่ลืมนะคะ พื้นนี้เป็นลวดลายงานมัดหมี่เต็มตลอดผืนนะคะ เป็นงานมัดหมี่เต็มตลอดผืน พื้นนี้เป็นงานไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านมันจะเป็นอย่างไร พี่ๆสังเกตนะคะ ในตัวในกล้องเห็นไหมเอ่ย น่าจะเนาะ ในในส่วนของบริเวณที่เป็นไหมบ้าน เส้นเขาจะใหญ่ขึ้นมานะคะ เส้นเขาจะใหญ่ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง มันจะฟูๆ นะคะ ถ้าพี่ๆจับไปแล้วลูบ ลูบแล้ว สัมผัสได้ถึงความแบบนูนๆ เนียนบ้าง นูนบ้าง อันนี้เป็นงานไหมบ้านนะคะ พื้นนี้เนื้อดี งานไหมบ้านสาวมือนุ่งสบายนะคะ นุ่งสบายไม่ลื่น เส้นยืนคืออันปรม งานมัดหมี่เต็มตลอดผืนนะคะ และก็มีริมอีกเช่นกัน นี่ผืนนี้นะ ถ้าสมมุติเราตัดเสื้อสีกะปิหรือสีออกโทนโอรสแบบนี้นะคะ โอรสแบบนี้เราสามารถเอาไปแต่งที่ตัวเสื้อได้ หรือเราจะนุ่งแบบโชว์ในส่วนของหน้านางที่เขามีมาให้ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ เนี่ยเวลาเรานุ่งเราสามารถป้ายนะคะ ป้ายมาโชว์ที่ตรงด้านหน้าของหน้าขาซ้ายเราได้เลยนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบ ก็เป็นเทคนิคการทอที่ช่างทอพยายามนะคะ พยายามที่จะนำหลายๆเทคนิคมาประกอบกันเพื่อให้เกิดผ้างามหนึ่งผืนที่เป็นอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นแต่ละผืนผ้าไม่ซ้ำกันค่ะ ใครเห็นก่อนได้ก่อนทักมาก่อนนะคะ อย่าตัดสินใจช้า ผืนนี้เป็นลำดับที่ห้าแล้วนะคะ เป็นลำดับที่ห้าแล้ว สวยงามไร้ที่ติ หญิงคัดสรรคุณภาพเยี่ยมเยี่ยมมาให้พี่ๆเลือกชมนะคะ ก็ตอบโจทย์ท่านที่ไม่กล้าใส่สีสดอีกเหมือนกันนะคะ ก็มันมีความเกลือๆ มันมีความเหลือบเงา นี้ให้คะแนนความเงาเต็มสิบไม่หักเลยจ้า ในส่วนของเชิงนะคะ ลายใบสีค่ะ มีคว่ำกับมีหงายแบบนี้เลย ไม่เกินคุยเลย ไม่เกินที่คุยไว้เลย ไม่เกินไปจากนั้น ก็คือผ้าแต่ละผืนสวยเงางาม แล้วก็เป็นประกายไม่ซ้ำกันเลยสักผืน อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจนะคะ เป็นความสุขของทุกๆวันที่เกิดตื่นขึ้นมาก็คือได้สัมผัสผ้างามหลายๆผืน ได้ช่วยส่งเสริมอาชีพ ได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนคนสุรินทร์นะคะ ให้ทุกคนนะคะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ด้วยตนเองนะคะ ก็ ถือว่าเป็นพลังขับเคลื่อนนะคะ ไม่ต้องรอเขาพระพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสว่าให้เราช่วยกันสร้างอาชีพนะคะ ก็ไม่ใช่หยิบยื่นอะไรที่เป็นสำเร็จรูปให้นะคะ เราได้หยิบยื่นอาชีพ หยิบยื่นรายได้ไปส่วนต่างเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถไปจุนเจือส่งเด็กไปโรงเรียนนะคะ เป็นค่ารักษาพยาบาล เป็นค่าอาหารนะคะ ทุกคนจะมีอนาคตได้ ร่วมมือร่วมใจได้แข่งขันได้แข่งกับตัวเองได้สร้างผลงานเด่นๆนะคะ ทุกอย่างมันมีคุณค่า ก็พี่ๆก็เช่นกันนะคะ เป็นฟันเฟืองหนึ่งนะคะ ทุกๆท่านเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ ถ้าในคลิปนี้เรายังไม่ชอบใจ ก็ขอความกรุณานะคะ ได้โปรดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆ วันนี้เรายังไม่ได้ใช้ เราแชร์ไปก่อน วันไหนที่เรามีโอกาสได้ใช้ เรากลับมาดูคลิปนั้น มันจะมีให้เห็นเราสามารถเลือกได้ในวันที่เราพร้อมแล้วนะคะ และก็ การแชร์มันจะมีประโยชน์อย่างไรก็คือเพื่อนๆญาติๆพี่น้องเราที่จะชอบชื่นชอบในผ้าไหมแล้วอยากจะได้ผ้าไหมสวยๆแล้วก็ไม่ไว้ใจใครเลยจะซื้อที่อื่นก็กลัวว่าจะได้ผ้าไหมปลอมสั่งซื้อแล้วจะได้ของจริงไหมบางหลายๆเพจหลายๆเพจหลายๆเฟซก็ไม่มีเก็บเงินปลายทางอีกนะคะหญิงก็พยายามที่จะตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านั้นที่มันมีส่วนแบบกระพร่องกระแพงค่ะตกบกพร่องไปบ้างก็พยายามทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะด้วยการคัดสรรผ้าให้นะคะส่งตรงส่งฟรีส่งเร็วส่ง มีเก็บปลายทางทุกๆอย่างเนี่ยจัดสรรมาคัดสรรมาเพื่อพี่ๆแล้วค่ะก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยนะคะเวลาหญิงอัพอัพคลิปลงใหม่ๆก็จะได้พบกันเร็วก่อนใครนะคะต้องเห็นก่อนนะนาทีนี้คือจะดูช้ากว่าเพื่อนไม่ได้แล้วเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมือไวตาไวกันมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ